ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล ค่ะ เรานั่งคุยกันกับน้องปอนสองคนอยู่ดีๆรถคันนี้ขับเข้ามาเลยนะคะ
อยู่กันสองคนนะทุกคนตอนนี้ อยู่กับพี่เฟื่องสอง
เราไม่ทราบว่ารถใครนะคะ ขับมาแบบไม่ได้รับอนุญาตนะคะ มาแล้วถืออาวุธลงมาด้วยนะ
อ้าวเป็นยังไงบ้างทางนี้
ว้าว โอ้โห คิดว่าใคร ทำไมท่านกลับก่อนเพื่อน
ฮะ
พี่มนาคิดดูสิว่าต้องว่างขนาดไหนถึงต้องนอนถ่ายเนี่ย
<laughs>
สองวันเป็นยังไงบ้างอัปเดตให้ฟังหน่อย
โอ้โหสนุกสนาน
สนุกมากเลยได้นอนทั้งวัน
โอ้นอนทั้งวันเลย
อืม แอดมานาทำไมมาก่อนเขา
ฮะ
ทำไมเสร็จก่อนเขาเหรอ หรือยังไง
เนี่ยพี่ดูสิ
มันเป็นไง
เดี๋ยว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 
มันเกี่ยวกันไหมเนี่ย
เนี่ยดูสิ
มัน มันเกี่ยวกันไหมแอดมานาอู้
ไม่ดูอะไรดูสิ
ผมว่าจะไปหาหมอเนี่ยเจ็บขามากเลยนี่
ไหน พี่มนาเป็นไร
มันมันมันมีอาการเจ็บแบบไหนแอดมานาร้อนร้อนใช่ไหม
เป็นไรคะ เป็นไรคะ
เป็นแผลเป็นแผล
อยู่ดีๆเป็นแผลเหรอ
แล้วมัน เนี่ยปวดอย่างเงี้ยฮะ
อุ้ยทำไมมันน่ากลัวจัง
อุ้ย มันเป็นแผลอะไรอ่ะ
แพ้อะไรอ่ะ
คันแล้วก็เกาเนี่ยมันลาม้
โอ
เนี่ยลามไปมาเนี่ย
แล้วแล้วปวดแสบปวดร้อนไหม
ฮะ
อุ้ยทำอุ้ยมันลามขึ้นนี่เลยเหรอเนี่ย
โอ้ถ้าปวดแสบปวดร้อน
ใช่เนี่ย
อุ้ย
มาถึงนี่เลย
มะนา มันคล้ายโรคอันนั้นเลย
ฮะ
ไฟลามทุ่ง
จริงเหรอ
จริง
ไม่
ไอฟีดหยาดลิงนั่นเหรอ
พี่ดาลิงเฮ้ย
เฮ้ย เป็นตายาน
ตายแล้วเมื่อกี้ไปจับโดนด้วย
เนี่ยข้างนี้ก็เวลายืนแล้วมันจะปวดข้างนี้ก็บวมบวมเนี่ย
โอ้ ไปหาหมอเลย
มันลามไปทั่วเลยตอนเนี้ย
อย่าให้อย่าให้มันเป็นแผลที่เท้านะ
ไปหาหมอเลย แล้วขับมาถึงนี่ทำไม
เพราะว่า
ฮะ
ขับไปหาหมอเลย
มันมันโดนน้ำน่ะ มันมันหายยากมากเลยเท้าอ่ะ
ใช่
ใช่ เหมือนที่พี่เป็นน่ะ
ทำไมพี่มนาใส่ขายาวล่ะทำไมไม่ใส่ขาสั้น มันขูดแผลพี่นะ
ใช่
กางเกงยีนอ่ะ
เห็นเห็นไหมแผลที่พี่อ่ะที่โดนน่ะเจ้าเป๋กัดน่ะ
เป็น เพิ่งเป็น งวดก่อนนี่เอง
โอ้ยพี่ม
วัน
โอ้
นามาแพร่
ที่เก้า
มาแพร่โรคฝีดาษลิง
คือ
เออ
เริ่มแรกอ่ะ
จับเมื่อกี้คันหัวเลย
เป็นตะยานอุ้ยปิดปากปิดปาก
เริ่มเริ่มแรกอ่ะเริ่มแรกใส่รองเท้าไงผ้าใบไปที่หน้าศาลเนาะวันนั้นนะ
อืม อือหือ
แล้วพอถอดตอนเย็นอ่ะคัน
อืม แล้วเกาใช่ไหม
คันแล้วเป็นหนอง เกาใช่แล้วมันผื่นขึ้นเลยแล้วมันปวดมันแสบเลยแล้วก็เป็นแผลเลย
เออ
อืม
พี่พี่พี่เคยเป็นเหมือนแอดมานานนี่แหละ มันแพ้มันคัน
เนี่ย
มันคันทีนี้มี เอฟ ซี คนหนึ่งบอก มันเหมือนว่าเราเป็นอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ เชื้อราในที่ผิวหนังอะ
อืม
ทีนี้เขาบอกว่าให้ใช้แอลกอฮอล์ที่พวกเราแบบฉีดพ่นล้างมืออะ
อืม
เขาบอกอันนั้นแหละเอามาพ่น แล้วหายจริงๆด้วยแอดมานาพี่หายแล้ว
พี่ต้องลองนะพี่มนา
อืมใช่ เพราะว่ามันเหมือนไปนั่นเชื้อน่ะ
อืม
ใช่
คือนี่นะจะมากระจายเชื้อ
รีบไปหาหมอก่อนเลยปะ รีบไปหาหมอก่อนปะ
ใช่ไหม
ไม่มาเอาของ
อ๋อมาเอาของ
เออ
<laughs>
พัสดุใช่ไหมพัสดุอยู่ในข้างในพี่เข้าไปหาเลย
ใช่ ข้างในมาเอาของนะครับ
คือพัสดุมาส่งเยอะมากไม่รู้ของใครเป็นของใคร
ไม่รู้ของใครแต่ของใคร
โอ้มาส่งเยอะมากใช่ไหม
เออ
ใช่
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปเอาของกันนะ
เข้าไปดูเลยอันไหนเป็นชื่อพี่อ่ะ
อ่ะ ถ้าไปก็ต้องขออนุญาตเจ้าถิ่นด้วยนะคะ
อืม
นี่นะคะ เจ้าถิ่นอยู่ด้านในนะคะ
เอ้ย
พี่มานาก็อันนี้ไม่ใช่ข้างหน้านี้ไม่ใช่
ลำไยก็มา
เจ้าถิ่นอยู่ด้านในนะมานา
อันนี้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 ล่ะ อันนี้คมอะไรคมคมอันนี้ใช่เปล่า
ใช่ใช่
อันนี้แล้วก็ข้างในอันหนึ่งที่พี่ให้หนูรับให้เมื่อวานอ่ะ
อ๋อเออนี่โคมนี่ของพี่เอง
แอนมานา เดี๋ยวชะโงกที่หน้าต่างก่อนนะ ว่ามีใครอยู่ในนั้นเร็ว
กล่องประมาณนี้แหละอีกอันหนึ่งของพี่อ่ะ
ฮะ
ชะโงก ชะโงกหน้าต่างนี้ก่อน นี่หน้าต่างนี้ นี่หน้าต่างนี้
มีพี่อยู่หรือเปล่า
นาน
มีเปล่า
ต้องขออนุญาตก่อนนะ
นิกกี้
ถ้าไม่ขออนุญาตนะเจ้าถิ่นนะ
จ๊ะเอ๋ ขออนุญาตนิกกี้นะ
กล่องประมาณเท่ากันนี่แหละ
นะ
อันนิกกี้ ระวังเรียกนั้นมานา
นิกกี้จ๊ะเอ๋
นะอันที่ตั้งอยู่ตรงกล่องเหลืองๆอ่ะพี่มานา
อืม
แอดมานามาถึงก่อนนะคะคิดว่ามาทำอะไรนะคะที่ไหนได้มาเอาของ
ใช่
อืม
<laughs> มาเอาของนะคะ
มารับพัสดุนะคะ
นี่นะคะเพราะว่ามีพัสดุมาเยอะเนาะน้องปอนเนาะ
ใช่ค่ะเรารับแล้วก็เก็บเข้าไว้ในห้องเก็บของกันหมดเลยเนาะ
ใช่
โอ้มาเยอะจริงๆครับ
เยอะค่ะเยอะ
อ่ะนิกกี้นอนต่อนะไม่รบกวนละ
อืม
ไม่รบกวนนิกกี้ละ
แล้วพี่มานากลับมาตั้งแต่กี่โมงคะเนี่ย
ฮะ
กลับจากนู่นอ่ะ
อ่า เทียบ
เที่ยง
เที่ยงเหรอ
เอาเดินทางยังไงทำไมถึงช้าจัง
ไม่ไม่ได้อยู่ตลอดเหรอ
ฮะ
ทำไมมาตั้งแต่เที่ยงเพิ่งถึงเนี่ยนะ
โอ้ยตั้งสองร้อยกว่าโลเนาะไม่ใช่ใกล้ๆเด้
อืม
ไม่ใช่ใกล้ๆเด้
ค่อยๆมาเนาะ
สองร้อยกว่าโลสองร้อยสี่สิบโล
ทั้งหมดทั้งมวลนะนะ
สองร้อยสี่สิบโลเหรอโอ้
จากมุกดาหารจากหน้าศาลถึงมาเนี่ย
อันนี้สเปรย์แก้ปวดเมื่อย
ไกล โอ้มาอีกแล้ว
พี่ลองเอาสเปรย์พี่ฉีดสิ
ตัวนี้นะ
อืมใช่ใช่
อืม ที่แผลอ่ะมันมันใช้ได้เปล่า
นี่ยายฮันนี่มาแล้ว
ฉีดได้เปล่า
สเปรย์ให้แม่บ้านฝากมา
อ
อืมื
ม
เอาไว้ส่ง ส่วนอันนี้ก็น่าจะเป็นอันนี้ก็ของของเพื่อน
อ้าว
อ
อืม
นึกว่าพี่มะนาวเอาหัวหมูมาฝาก
ืม
ดีใจหมดเลย โอ้เราอยู่นานเราก็ได้กินหัวหมูว่ะสัน
วาย
โอ้โหหัวหมูเนาะ
โอ้นะคะ
อยากกินหัวหมูสันบ่ วันนั้นเขามาฝากทำไมแกะไม่เป็นอ่ะ
วะ มันก็แกะไม่เป็นก็กินที่มันไม่ที่มันแกะแล้วสิทำเป็นชิ้นมา
เออ
ก็เอาผู้หญิงอ่ะ
เนี่ยเนี่ยนะคะยายฮันนี่มาถึงทวงแอดมานาเลยนะคะ
โอ้เอาเอาเอา วันเนี้ยเขาเอาไปส่งที่โรงเรียนสิบกิโลให้ให้เด็กเรียนจำปาดงวันเนี้ย เอฟ ซี
โอ้
อืมฮะ
อ้าว
อ้าวบอกคิดถึงคนอยู่นาคนอยู่นาไม่ได้กินอะไรเลย
แล้วไม่คิดถึงเราเลย
คนอยู่นาอดกินผัก
เอา เดี๋ยว
เดี๋ยวแอดมานาคนอยู่นารู้ไหมว่าทำอะไรไปเก็บผักบุ้งนามาผัดค่ะ
โอ
โอ้โห้แอดมานาไม่คิดถึงคนอยู่นาเลยใช่ไหมยายฮันนี่
เราก็ต้องคุยกับ เอฟ ซี แล้วเดี๋ยวว่า เอฟ ซี ยังไงก็คนอยู่นาเนาะเดี๋ยวน่าจะเป็นพรุ่งนี้มื้อนี้น่าจะมีออเดอร์นะ
ทำอันนั้นคือเซอร์ไพรส์วันแม่เหรอหรือยังไงให้เด็ก
ใช่ให้เด็กๆจับให้เด็กๆเอาเดี๋ยว
อ๋อดีแล้วแหละ
ก็
ของไปไว้ก่อน
สาธุสาธุพูดเล่นนะ
ตามใจเพิ่นนั่นนะคะเนาะ อ่านะคะ อ้าวนิกกี้จ้า
ๆพี่มาก็ จะกลับแล้วนะคะ
นิกกี้อยู่ใน
อ่านิกกี้
ป๊าป๊า
ห้อง
จ้า
ฮันนี่มาแล้วนะคะมาเปลี่ยนเวรเปลี่ยนยามเปลี่ยนกะ
นี่ฮะ เอาแล้วมันคืออะไรเนี่ย
อันนี้คือ
ของพี่ยุกิ
ลำไยของพี่มิยุกิค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจ้าตัวมาถึง
อ๋อของมาก่อน
ใช่ของของเพิ่งถึงวันนี้เลย
อ๋อ
กลัวว่ามันจะ มันเน่ามันไหลเพราะว่าอยู่ในห้องมันร้อนมันอับอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเอาออกมาข้างนอกนะคะ
ใช่ ให้มันลม
เอานิกกี้บ่นี่อ้าวนิกกี้อยู่
ไม่ใช่
นู่นพอเดินทาง
ไหน
ป้าฮันนี่จำนิกกี้ไม่ได้
อ้าว อ้าวนึกว่านิกกี้อันนิกกี้คือ
ตัว
โอ้
สีนิ้วแท้วะ
เพราะว่า
ไปไม่กี่
สนะ
ถ้าไม่กลับมาก่อนเนาะ
วันยายฮันนี่ลืมนิกกี้ซะแล
ก็มีสองก้รณี
ว
แล้วนะคะปล่อยออก
ก็คือ
โอ้โ
มาจากเ
โอ
ต้องนอนที่โรงแรมอีกคืนหนึ่ง
ไม่ไปอยู่นี่บ้านมันอยู่นี่
นะครับหรือไม่ก็
ยายฮันนี่นี่ไม่ไหวแล้วไปไม่กี่วันลืมฮะ
มานอนที่ กกอกนะครับแต่ว่าผู้ใหญ่บ้านก็
นิกกี้ซะแล้ว
ไม่ไหวแล้วลืมแล้วนะคะ
ผู้ใหญ่นิ่มก็ชวนมานอนที่บ้านอยู่ ผู้ใหญ่นิ่มบอกว่าเออแอดมานอนนอนบ้านผมก็ได้เด้อนอนทุ่งนา
อ่ะ
พี่มนาพอจะรู้ไหมว่าวันนี้
ผม
ไม่ได้ปล่อยหรอกไม่ได้ปล่อย
มีใครเดินทางกลับมาที่นี่เลย
อือฮึ
เออ
เดี๋ยวมันจะกลับเธอ
นอนที่กกอกกัน
อ้าว
นอนตัวกัน
นอน
อ้าว
หมดเลยเหรอ
ที่กกอกกันหมด
ใช่
อ้าวไม่ไปไม่ไปไม่ไปอ่ะอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันก่อน
เลยเหรอ แล้วเราก็ไปนอนบ้านไร่ภูหลวงกันหรือว่ายังไง
ใช่นอนบ้านไร่ภูหลวง
อ้าว
มาแล้ว
อืม
ประมาณนี้
อยู่นี่อยู่นี่
นอนบ้านไร่ภูหลวงกัน
อ่ะไม่ไปไม่ไป
ส่วน
อ้าวโจ้อย่าขังกันไว้เธอ
ชิดรู้สึกว่าจะไปต่อ
อ่ะ
ผมว่าจะไปทำคอนเทนต์
อ๋อ
มาตอนเย็นมันจะออก
ที่อุบล
โอ้แอดชิดเหรอ
มา
บอกเขาไปนอนที่
เอาไป
นู่น
ฮะ
หนูติดต่อแล้วถามแล้ว
ปล่อยมาปล่อยมาก่อนก็ได้
ที่ไหนนะ
กกอก
ไม่เป็นไรมั้ง
จริงเหรอ
อ๋อ
เอาเดี๋ยวจะไปอุบล
แอดมนา
ฮะ
สโลแกนของแอดมนานี่
เอา
<laughs> เรื่องครอบครัวเราฉัน
เอาไว้ก่อน
สร้างความแตกแยกคืองานของพี่มนาไง
เป็นงานของฉันใช่ไหม
เอาไว้ก่อนอาโจ้กลับก่อน
เมื่อคืนเห็นอยู่ริมโขง
ใช่หนูก็เห็น
ค่อย ค่อยปล่อยนะ
เอา
เออ
ไปนั่งกินกับพี่
แล้วเอาแล
ปล่อยโจ้กลับก่อน้
ตูมตามอ่ะ
ว
ค่อยปล่อยเดี๋ยวลุงจะไปกับโจ้นะคะ
เออแล้วก็ หลังจากนั้นเห็นเดินกับใครก็ไม่รู้คล้ายๆกับปอนนี่แหละเออไม่ได้ไปด้วยกันเหรอ
เหรอ ไปหนูเพิ่งกลับมา
เอาฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะนะ
ไม่ค่อยเลยนะมานากลับมานี่
เห็นอยู่
เรื่องราว
นะคะ
ริมโขงเมื่อคืน
ฉันนี่เป็น
ก็อย่า
เนี่ย
งานของฉันเลย
ลืมนะคะ
เออ
นะ
ผลิตภัณฑ์ของ พี ทีสกินนะคะเซรั่มนะคะเจลล้างหน้าเจลอาบน้ำเจลเครื่องขายเจเจ้า
แล้วก็ เห็นรุ่นเดียวกันเนี่ยมันคิดว่าปอนไปนะมันก็มากับปอนว่าเมื่อคืนพี่ก็ไป
นะคะ
เออ
พี่ไปส่อง
หรือว่า
ใช่ไหม
ดูอยู่เออ
อ่าทีพีคอฟฟี่นะคะนะคะศูนย์เก้าหนึ่งแปดสองแปดศูนย์เก้าเก้าห้านะคะหรือว่า
คราวหน้าถ่ายรูปมานะรูปละห้าร้อยนะ
อากระติบข้าว
โอ
ก็เฮฮาปาร์ตี้กันไปนะคะทุกคนนะ
ที่กก้อกนะคะสั่งได้เลยนะคะ เพื่อว่าจะได้
เออ เมื่อคืนเขาไปนั่งกินข้าวอยู่
สมทบทุน
โอเคค่ะทุกคน
ริมโขง
ซื้อรถมอเตอร์ไซค์
สำหรับคลิปนี้
ส่วนพี่ก็ไปกินหมูกระทะนะครับเมื่อคืนกับเสือนะเมื่อคืน
นะคะเอฟ ซี รักทุกท่านนะคะ ก็ฝาก
โอ้
กับยายส
ไว้แค่นี้นะคะ
โหน่า
มอนนะ
สวัสดีค่ะ
อิจฉาจังเลย
โอ้โห
ตกอีกแล้วฝนนี่
ไม่เอามา
สุดยอดมากเลยเมื่อคืนอาหารอร่อยมาก
ไม่เอามาฝากพวกเราเลยเฮ้อ
ที่นี่ฝนก็ตกครับทุกคนทุ่งนาจำปาดง
เดี๋ยวขึ้นไลฟ์ไปเลยเนาะน้องปอนเนาะ เพราะมันได้เวลาไลฟ์แล้วเนาะ
ทุ่งนาจำปาดงเดี๋ยวไปอัปเดตสายไฟก่อน
อ่ะ นี่นะคะก็ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล นะคะ แล้วก็อย่าลืม ที พี Coffee ที พี Skin นะคะ แล้วก็เสื้อนะคะ มีหลากสีหลากไซส์นะคะ ก็หลายสไตล์นะคะ ก็ไปดูนะคะ ปูปาริจิตนะคะ งดงามมากนะคะ ก็สั่งได้นะคะ ในนามช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล นะคะ แล้วก็สั่งไปที่แอด อ่า แอดมินของลุงพลป้าแตนนะคะ สวัสดีนะคะ ก็ตัวละสามร้อยห้าสิบนะคะ สวัสดีค่ะ